ไปแล้วถูกไหมไอเม็ด
เพื่อน
ออกไปแล้วถูกไหม
แล้วเพื่อนออกไปแล้วออกไปแล้ว
พี่แบงค์เชียร์ทีมอะไรครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพราะชื่อผมมันก็บอกอยู่แล้วว่าเอ็ดวินฟานเดอร์ซาน้อง ใจพี่อะมันผีแดงทั้งใจอยู่แล้ว
เออพี่เฉิน
ว่าไง
มันจะมีประมูลรถห้าคัน
ที่ไหนอะไม่นี่เหรอ
แต่เราอดประมูล
ได้แต่ดูอีกแล้วเหรอ
ที่นี่เหรอ
เออใช่
เขาไม่เห็นประกาศเลยประกาศแล้วเหรอ
ไม่นะนะนะเขาเช็ครถไง
รถเก่ามาประมูลเหรอหรือยังไง
รถรถรถที่มันแบบว่าแก๊งแตกอ่ะ
อ๋อ
พวกอะไรเงี้ยห้าคัน
โหเชี่ย
รับแก๊งใหม่ทั้งนั้นนะเด็
เออให้ใครให้ใครได้บ้างอ่ะให้อย่างงี้ให้ใครเข้าประมูลได้บ้าง
ก็ยกเว้นสี่แก๊งอ่ะเราโอเวอร์ซาเวีย
เอ็น ที อาร์
อ๋อแค่สี่แก๊งนี้ที่ห้ามเข้าอาทิตย์หน้าก็ได้เหรอ
ได้ทีหน้ามีสามคัน
อ๋ออ่าอ่าอ่า
เที่ยง
อ๋ออาทิตย์หน้าขายรถ โอ ซี หมดแล้วนี่หว่า
เปิดเปิดวันไหนวะ
เหลือสี่แปดมั้งเหลือสี่แปด
เปิดเปิดเปิดวันไหน
ไม่รู้ยังไม่กำหนดแต่เขาบอกว่าเขาจะทำอย่างนี้แต่เขาบอกว่าเดี๋ยวรอดูอีกทีนึงก็ได้ ว่าจะ
โอ้ยอย่างงี้ถ้าเรามีเงินนี่ปล่อยกู้สนุกสนุกเลยนะ
ก็เนี่ย
อิ่มเลยนะ
แล้วเนี่ยว่าปล่อยกู้ไง
อิ่มๆเลยนะ มันหาเงินไม่ทันอะดิเออมันหาเงินไม่ทัน
ประเด็นคือ
แก๊งอะไรอ่ะจอดอยู่
รถรถที่จะแพงอ่ะผมรู้เลยรถอะไร
ไม่ได้คือมันเอาคันไหนกลับมาบ้างอะ
อีโวมิดไม
ตอนแรกนึกว่าจุดยา
อีโวมิดไมอ๋ออ่า
อีโวมิดไมแล้วก็รถสี่โตโยต้าของเรียวเซนสมัยนู้น แล้วก็สามเจ็ดศูนย์ เอส สองพันอะไรวะ
เอสสองพันอยู่ด้วยเหรอ
น่า เอส สองพันนะของลูกี้เก่าอ่ะ ถ้าจะไม่ผิดถ้าจะไม่ผิดน่าใช่
มันต้องมีรถของ เอ็น จี ดับเบิลยู ด้วยไม่ใช่เหรอไอ้ที่ไอ้บัสไม่เคยขับอ่ะ
แปดไง ไอ แปดไง
คันนั้นก็ดีนะ
สองพันเปล่าไอ้คันเล็กๆอ่ะไอ้คันเล็กๆอ่ะไอ้แม่คันเล็กๆก็โหดอยู่พี่ มันมุดมันมุดโดเรมอนได้ง่าย
ไม่คันที่แก๊งแตกไปอ่ะรถมันดีกับทุกคันเลยที่ที่เราอยากได้อ่ะมันรถดีกับทุกคันเลยเว้ย
ไม่อยากได้ของมิดไมล์อีโวสิบ
มันมันไม่ได้ดิเราได้แต่ดูดิ
เปียมเปียมเปียม
เออแล้วพวกรถของไอ้ เอส เอ็ม ดี ล่ะ ก็กลับมากลับมาประมูลได้ปะอ๋อไปไกอาร์อ๋อเออไกอาร์ซื้อสล็อตไปนี่หว่า ไม่ไกอาร์ซื้อสล็อตไปคนดูไกอาร์ซื้อสล็อตไปครับอย่าลืมของ เอส เอ็ม ดี อ่ะไกอาร์ซื้อสล็อตไป
งั้นเดี๋ยวกูส่งที่เช็คชื่อไว้ให้หลงอีกคนนึง
เออเออมึงส่งมาให้หลงด้วยคนหนึ่งก็ได้ ให้ให้มันมัน book ไว้เลยอะ save ไว้อะ แล้วทุกๆสิบวันค่อยเคลียร์แล้วกันค่าปรับอะทีเดียวเลย
เออมันจดได้หมดอะ
มันจะได้ง่ายไง
เหตุทุกอย่าง
เออทุกสิบวันก็เคลียร์ ซาเวียเดี๋ยวพี่ไม่ใช่ไก่อาไก่จ๋าไก่อาไก่จ๋าป้างดิไก่จ๋าไก่อาแกงเฮียอะไรชื่อไก่จ๋า ไอสัตว์เดี๋ยวพี่เป้าก็ยืนร้องเพลงกันสนานหรอก
ติ๊กสีแดงดิไอเหนียวไม่มา
<laughs> เออแก๊งเฮียชื่อไก่จ๋า มึงบ้าหรือเปล่า ทีแมนยูยังหมาแดงได้เลยอ้าวน้องเฮ้ยเอ้าเฮ้ย ไอ้เฮียอย่าบูเบอรี่สตรอเบอรี่กันดิน้องเอ้ยไม่ชอบคือไม่ชอบเอ้ยอย่ามาบูลลี่ทีมเว้ยน้อง เอออย่ามาบูลลี่ทีมกันอย่ามาบูลลี่ทีมกันน้อง
ใช่เหรอวะใช่โจ
เออคนเราก็รักของใครของมันน้องน้องรักแมนซีก็รักของน้องไปแต่พี่รักแมนยูไงน้องเออ
ไปกันตีลิฟสัตว์โจย
เกี่ยวเดี๋ยวพี่
มึงหยิบเลยสัตว์
ที่ผมยังไม่ได้ทำอะไรนะพี่หลงพี่ดูดิ
กูปากไอ้เหี้ย
เฮ้ยขอบคุณครับครับขอบคุณคุณบาบาทอสด้วยครับผมคุณบาบาทอสด้วยขอบคุณครับผมครับขอบคุณครับ
ต้องเอากล้วยมันกิน
เอาไงบวมยังไงเหี้ย ตาให้ผมบวม
ไปถามมาดิเอากล้วยเปล่า
ไม่เดี๋ยวพี่
กูบอกให้มึงหุบปากไง
ได้อยู่มั้ง
อุ้ย
น่าได้อยู่มั้ง เกียร์มันเป็นอะไรต้องต้องไปด่าเขาทุกคนไปหมดอะ
ครับครับพี่บังครับพี่
อะเกียร์มันเป็นอะไรวะ
ผมด่ามัน
ไปเก็บเพิ่มอีกร้อยหนึ่งดิ
เขาเกียร์
เก็บเพิ่มร้อยหนึ่งไปโอเปียมอะ
เข้าแก๊งเหรอ
ไม่ต้องไปด่าเขา
เข้ากูก็ได้ของไอ้โจของไอ้เกียร์ครบพอดีเลย
ไม่ต้อง
สองร้อยสองร้อย
ชีวิตกูกูยังหาคนเก็บให้อยู่เลย
ส่งส่งเมื่อไหร่วะไอ้หลงส่งเมื่อไหร่วะ
เฮ้ยถ้ากูกด
น่าจะอาทิตย์นี้เพื่อน
กดตอนแรกยังไม่ได้กดเก็บบัตรแล้ว อี เอส ซี ไปนี่มันต้อง
รู้ละ
ต่อไม่ได้พี่
ไม่รู้ว่าแก้ยังมึงลองดิ
กูได้วิธีแล้ว
กูแจ้งไปแล้วมึงลองดิรอบหน้า
กูไม่อยู่ต้องสองวันอ่ะ
เลยเพื่อน
เรื่องเวลาได้ป่ะเรื่องเวลาส่งได้ไหมอ่ะ
เผื่อเขาแก้แล้ว
ลองแล้วไม่ได้เมื่อกี้กูลองแล้วแต่ต้องรอจุดหน้ารอจุดหน้าดู
กูได้วิธีแล้ว
พี่หลงพี่
เรื่องเวลาได้ป่ะคนนี้ไม่อยู่ต้องสองพูดไปพัทยา
ไม่เป็นไรเดี๋ยวจัดการให้เพื่อนไม่ต้องคิดมากบัง เดี๋ยวเอาให้มึงแค่นั้นนะ
จัดการให้เพราะยังไม่อยู่ด้วยปะ
หลงหลงหลงวันนี้สองรอบนะวันนี้ตั้งแต่เข้ามาในสองทีนั่นไอ้พูดอย่างเงี้ย
ก็สงสัยแค่แค่ถามเอง
เอ้ยกูให้คนมาช่วยเก็บได้ใช่ป่าวะ
ไม่ได้
จบ
นะตอนนี้ไม่ได้ แต่ถ้าให้เก็บนอกรอบได้
เนี่ยมึงก็ให้มึงก็ให้ลูกี้เก็บเนี่ยเฉิน
ไม่ไม่เอาน้องเก็บของมันไม่เอา
รับจ้างครับพี่ใบละหมื่น พี่เฉิน
เดี๋ยวมึงอะโดนกูสัตว์ตีบ
กลุ่มรักเฉินนะ
สัตว์เบียดกูทำเหี้ยอะไรหึไอ้สัตว์นี่
ใจเย็นครับพี่
ไอ้เฮียคลิ้งว่ะ คลิ้งว่ะพี่ พี่แม่งคลิ้งว่ะ อืมพี่เป็นกลิงว่ะ รู้อะไรกู
อย่าแทงผิดนะ
ไม่ได้ว่ะ ลง
อะไรน่าจะยังไม่แก้ ตอมอเดียวอ่ะ
บักบอยเฮีย
พี่เป็นโคตรเบี้ยวเลยว่ะเยโดพี่เป็นโคตรปากเบี้ยวเลยว่ะ
พี่
พี่เป็นปากโคตรเบี้ยวเลยว่ะ
พี่รักผมไหมครับพี่
แน่นอนน้องพี่มันเป็นวัยรุ่นไฟเอ็มอยู่แล้วถูกปะล่ะพี่มันเป็นวัยรุ่นไฟเอ็ม แว่นเบี้ยวไอสัตว์แว่นเบี้ยวนั่นไม่ใช่
เอ้า
ใครตายอ่ะ
พี่หลง
พี่น้องแทงกัน
ใครแทงกันวะ สัตว์
พี่น้องแทงกัน
มึงทำอะไรของมึงไว้เกียร์
ก็เขารักคนอื่น
เกียร์แต่ต้องต่อหน้าคนอื่น
แต่พี่ก็ต้องยอมรับ
อย่างโง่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 
พี่เกียร์ครับพี่หลงเขาไม่ได้รัก
อย่างโง่
เขาแค่รักโจอี้มากกว่าพี่แต่เขา
เฮียอย่างโง่อย่างโง่
อื่นนะเกียร์
ไอ้เฮียอย่างโง่
เดี๋ยวผมโดนครับพี่พี่เดี๋ยวผมโดนครับพี่
เฮียอย่างโง่
เขาแค่รักตัวเองครับพี่เกียร์
เรื่องโง่เก่ง
ไอ้คุณขอข้าวจานนี้เพื่อน
พี่หลงแค่รักคนชื่อโจอี้มากกว่าพี่ครับแต่เขาก็รักพี่เหมือนกัน
พอแล้วพอแล้วกูรับกูรับไปเองเมื่อกี้
สอง
พอไม่ต้องทำมัน
พี่ชายที่แสนดีพี่ชายหลง
เป็นคนที่ปกป้องได้อบอุ่น
หกสอง
ไอ้โจอี้มึงทำแก๊กกูเป็นปัญหามึงเอาโอเปียมมายี่สิบดิ
วันนี้วันนี้อยู่โอเปียมนะ
มึงทำอะไรมึงวะโจอี้มึงทำให้มันมีปัญหากันเนี่ยเอาเอาโอเปียมมายี่สิบดิเก้าแปดสามน้องเอามา
สรุปผมผิดนะครับพี่
มึงมึงทำให้มีปัญหาต้องเลือกถึงกูเลยไหมเนี่ย เก้าแปดสามประมาณยี่สิบพันยี่สิบพันยี่สิบพัน
เรียกพี่เขาเรียกอะไร
เก้าแปดสามเก้าแปดสามยี่สิบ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  เออเดี๋ยวถ้ารอบหน้ามีอีกนะสัตว์
ขออีกเหรอ
อย่าให้มีนะโจอี้ขออีกนะกูยังไม่ครบยอดด้วย
รอบหน้ามีผมไม่น่ามาจุดนะพี่
ไม่ไม่ถึงขั้นนั้น
เพิ่งมาเก็บยังไม่ถึงยี่สิบนาทีเลย
เฮ้ยกูเก็บไม่ได้วะ
พี่ cancel เหรอ
ได้ละ พี่ผมขี้ไม่ค่อยออกทำไงดีครับปรึกษาหน่อย มันก็เอาจริงอาจจะเกิดจากท้องผูกเว้ยคือต้องบอกก่อนว่าบางทีเองไม่ได้กินผลไม้ไม่กินอะไรพวกเนี้ยบางทีมันแบบว่าร่างกายคนเราอ่ะมันต้องการพวกวิตามินโซวิตามินซีแล้วถ้าเกิดถือว่าบางทีเองเขาเรียกว่าไงอ่ะ เองไม่ไม่ไม่ค่อยดูแลสุขภาพหรืออะไรอย่างเงี้ยเองใช้นิ้วได้นิ้วอ่ะนิ้วชี้อ่ะจิ้มเข้าไปอ่ะแล้วแล้วคว้านออกมาใช้นิ้วชี้นะแต่อย่าไปใช้พวกนิ้วโป้งถ้านิ้วโป้งอ่ะมันจะสั้น ถ้าเองยัดเข้าไปอย่างเงี้ยมันจะติดแต่เองใช้เองใช้เองใช้เป็นพวกนิ้วชี้แล้วคว้านออกมาแล้วกลัวอย่างเงี้ยกลัวกลัวกลัวแล้วดึงออกมาอย่างเงี้ย จะออก มันจะออกมันจะออกมันจะออกใช่ใช่แต่อย่าอย่าไปใช้พวกนิ้วโป้งนิ้วอะไรอย่างเงี้ย
ต่อหน้าต่อตาเลยอะ
เอออย่าไปทำอะไรพวกนี้
เกียร์
พี่เกียร์ใจเย็นครับพี่เกียร์ย่าพี่
อีกแล้วเหรออีกแล้วเหรอ
ต่อยต่อยกูหน่อยต่อยกูหน่อย
อีกแล้วเหรอ
ตีต่อยพี่หน่อยตี
ฮะไอเกียร์เอามามาสิบอันนี้
ไม่มียังไม่ถึง
โอเคงงกับกูไม่เป็นไรจำไว้จำไว้แค่นั้นเอง
ไอ้ black market มันได้ไวเบปะ
จำไว้ใช่สิกูไม่ได้ชื่อนั้นมั้งไอ้เหี้ยใช่ไง
ชื่ออะไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรช่างมันเถอะไม่อยากพูดเว้ยช่างมันเถอะไม่อยากพูดอยู่แล้วเฮียพูดไปเท่านั้นแหละพูดไปเท่านั้น
บัง
ไม่คุยว่ะเฮีย ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องกูเอาจากได้จากมึงคนเดียวอะแค่นั้นอะอยากรู้จักมึงอะใช่ไงกูไม่ได้ชื่อนั้นไงย่ายบังเพื่อนเฮียอย่างว่านะเฮียกูไม่ใช่วัยรุ่น TikTok ไงเฮียคือเก่าและกูนั่งกินข้าวกำลังดูดนิ้วเลย
พี่เกลโอเคไหมครับพี่
ชอบแบบอมนิ้วอ่ะชอบอมนิ้ว
เป็นห่วงครับ
ไม่ต้องมาเป็นห่วงกู
โจไปอีกร้อยไหมอีกร้อยไหม
ว่าแล้ว
เป็นสองร้อยแล้วนะนี้
ครับพี่ถ้าพี่ขอผมก็ทำให้ครับ
พูดเองนะ
สบายแล้วพี่สบายแล้วอย่างนี้สบายแล้วสบายแล้ว
อันนี้พูดเองปะเนี่ย
ทุกอย่างยกเว้นออกแก๊งที่ผมทำให้พี่ได้
สัตว์เอ้ยจะได้วะ
เกียร์ยา
เกียร์
เกียร์ยา
พี่มีสี่อันพี่เอาของผมไปหมดเลยเนาะพี่เพิ่งเก็บได้
โคตรเฮียเลยสัตว์เกียร์เก้าแปดสามเอามาดิคือน้องไป
อ่าเรียกอะไร
เก้าแปดสามคือน้องไป
กระเป๋าอะไรเจ้ายี่สี่อันใช่ไหม
ใช่ครับพี่
กระเป๋าอะไร
เกียร์เกียร์เสียเก้าแปดสามไอ้หลงหลงเก้าแปดสามคือน้องไป
ให้ไปแล้ว
เก้าแปดสามเบิ้ลเก้าแปดสามเก้าแปดสามวิเฮียที่กูขอไม่ให้สัตว์เฮียที่กูขอบ้างไม่ให้ไม่เห็นให้กูเลย
มึงมีในตู้พันหนึ่งไม่เหรอ
อันนั้นมันฟาร์มส่วนตัวไม่เหมือนกันดิเพื่อนบ้าเมื่อกี้เสียงมึงหัวเราะไปเลยเพื่อนเมื่อกี้เมื่อกี้เสียงมึงหัวเราะปะเมื่อกี้เสียงมึงหัวเราะหัวเราะปิ้นออกมาเมื่อกี้
ไม่ใช่ไม่ใช่เพื่อน
มึงทายสกอร์กูไหมล่ะคืนเนี้ยไอ้หลงเอาไหมแมนซิแมนยู
เอาเอา
แมนยูชนะสองหนึ่งเอาไหมล่ะ
เอาไอ้เหี้ย
รับปะ
อันนี้ก๊อปมาปะเนี่ยลอกมาปะ
เอ้ยไม่ผมคิดอย่างนี้แล้วครับเพื่อนบอลมันสูสีครับรอบชิง
ไม่ดูในเว็บเว็บเซียนหลงปะอันนี้
อะไรไม่รู้แต่แมนยูน่าจะแพ้ครับ
มีเว็บเซียนหลงเดี๋ยวอันนี้
เออกู
ไปดีเก็บมาเพิ่มอีกห้าสิบไป ไปดีเก็บเพิ่มอีกห้าสิบไปคนเดียวเลย
สกอร์ที่กูฟันธงไว้สองหนึ่งเลยเนี่ยแมนยู
แต่เอาจริงถ้าแบบว่าแบบว่าแบบว่าเจ้าแบบว่าแบบคืนนี้แบบว่าแบบมันบอลมันสูสีจัดกูว่าอาจจะจบสองศูนย์นะแมนยูชนะนะสองศูนย์
กูยังคิดภาพนั้นไม่ออกเลยนะ
ไม่ไม่มีไม่
โอ้โหปากดี
พี่ดู พี่ดูอะไรกัน
ปากดี
ไม่มีจุดโทษอ่ะเอาแค่นี้ดีกว่า
อ่ะไม่มีจุดโทษถูกอ่ะถูกถูกบอลไม่มีจุดโทษรอบเนี้ย
ผมว่าสี่ศูนย์พี่
โจ
ผมว่าเจ็ดศูนย์
ฮาแลนด์ยิงคนเดียว
สี่ศูนย์ที่แมนยูยิงฟ้า
มาถึงฮาแลนด์ยิงคนเดียวสี่ลูกพี่ อีกสามมันจะเป็นคนในทีมมัน
กูเปิด live score รอผลเลยกูอยากรู้มากเลยว่าคืนนี้จะจบสกอร์เท่าไหร่วะ
หลังตีกับมาแปดเจ็ดแมนยูชนะ
แต่จริง
ก็ไปโจ
ไม่ใช่บอลเลยพี่ โทษทีพี่
พี่ดูฝันไกลนะโอ้โหไอสัตว์
ไม่เป็นไร
นี่มึงใช้คำว่าฝันไกลเลยเหรอ
ใครบ้าง
นี่แค่แมนยูสองศูนย์มึงใช้คำว่าฝันไกลกับกูเลยเหรอ โอ้โหไอเฮียพวกเฮียนี่พวกมึงนี่มันไม่ศรัทธา
ไอโจคนเดียวครับพี่บัง
ไอเฮีย มึงไม่ศรัทธาสุดๆ ตื่นได้แล้วตื่นได้แล้วป้ามึงดิไอเฮียบอลร่วมกลมบอกให้แม่งพลิกได้เสมอเดี๋ยวก็รู้ไอเฮียบอลยังไม่เตะเดี๋ยวหลังจากบอลเตะอย่าร้องห่มร้องไห้กันแล้วพวกมึงอ่ะ เฮียดูถูก เฮียดูถูกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเข้าไปเถอะ สัตว์และคืนนี้น้ำตาจะน่อง บอกให้ ขนาดพี่เปิ้ลยังบอกเลยว่าแมนยูห้าเผา เดี๋ยวก็รู้ เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้แค่นั้นแหละเดี๋ยวก็รู้ไอ้หนู ฮาแลนด์ยิงเน้นๆฮาแลนด์มันเก่งจริงแต่ถ้าเกิดว่าบอลไม่ถึงฮาแลนด์อ่ะเดี๋ยวก็รู้น้องแค่นั้นแหละ ถ้าบอลมันไปไม่ถึงฮาแลนด์อ่ะเดี๋ยวก็รู้ว่ามันจะได้ยิงไหมล่ะไอ้เหี้ยอย่างบ้างมึงก็ต้องเอาลูกบอลลงไปอีกลูกไอ้สัตว์ถึงได้ยิงอ่ะกูบอกให้ กูศรัทธาอยู่แล้วแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอ่ะ แมนยูห้าเผาแมนซิหมื่นหนึ่ง ไอ้เหี้ยนี่ ปากเก่ง ปากเก่งมาก ปากเก่งสัสๆแพ้โกนคิ้วข้างหนึ่งไหม <laughs> ไม่ก็ไม่ได้มั่นใจขนาดนั้นน้อง ไม่พี่ก็ไม่ได้มั่นใจขนาดนั้น ขอเก็บคิ้วไว้ดีกว่า ดูแล้วคืนนี้อาจจะเสียคิ้วก็เป็นได้ ไม่ดีกว่าวะขอเก็บคิ้วไว้ดีกว่า เออพี่ขอเก็บคิ้วไว้ดีกว่าวะน้องพี่ก็ไม่ได้มั่นใจขนาดนั้นหรอก พี่ดูพี่ปัญญากูเห็นแล้ว ไอสัตว์ท้าหนึ่งหนึ่งไก่แวนห้าห้าเป็นไงล่ะไอสัตว์ คิ้วลาบหมดเลยถ่ายรูปส่งให้กูดูด้วย ไอสัตว์เล่นสกิลเตียนหมดเลย ลองของไง
ไอ้ทอง ไอ้ทอง ไอ้ท้อง
พี่ต้องศรัทธาในแมนยูดิพี่พี่ก็ศรัทธาแต่ปัญหาคือพี่ก็ต้องถ่ายงานข้างนอกน้องไอ้เหี้ยถ้าคิ้วกูหายไปข้างนึงกูถ่ายงานลำบากเลยนะ
ขอน้ำหน่อยครับ
บอกให้
ผมผมเมินนะพี่ถ้าผมเมินแป๊บนึงนะพี่ถ้าตำรวจลงแทงผมไปด้วยนะพี่
ลูกหิวแล้วเหรอสั่งอะไรมากินสิ
กับตำรวจ
ก็สั่งอะไรมากินสิคะใช้คำว่าลูกหิวฉลาดนะลูกหิวอย่างนี้พอท้องปุ๊บใช้ลูกหิวเลยนะ อะไรลูกอยากกินอะไรลูกอยากกินอะไร ลูกอยากกินหมาล่าเด็กในท้องบ้าเลยอยากกินหมาล่า
ไม่หมาล่ามันมีแบบสมุนไพรไง
เหรอตังกุยจับเหรอ กินตังกุยเจียวก่อนไหม
พี่ในวอลมีใครเอาทียี่สิบไปปะ
มันเป็นโสมจากจีน ใช่
รถหายเหรอไอ้เป้
เอาคนเอาไปแล้ว
เออเริ่มดีขึ้น ที่รักโตตาเขาตอนเขานอนดิ
ยังไม่เอาขึ้นนอนเองช่วยไม่ได้
ถ้าคิ้วหายได้อีกหานะกูไม่เอา เฮีย ไม่เอาเดี๋ยวถ่ายงานลำบาก
โอ้ยเป็นห่วงหรอ ลูกก็สองแล้ว
ก็ไม่ได้ห่วงหรอกแต่มันถ่ายงานน้องเออเข้าใจปะเนี่ย ครึ่งหนึ่งก็ได้ ครึ่งหนึ่งก็ได้มึงบ้าเปล่าวะคำถามมึงคำถามมึงถามกูครึ่งหนึ่งก็ได้ไอ้เหี้ย เออมึงข้าวโพดครับผมข้าวโพดด้วยครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ได้หมดยังอ่ะพี่
สาม
จุดนั้น
สามทุ่มเหรอประมาณสามทุ่มเหรอ
มันไม่ไหวน้องไอ้เหี้ย
ห้าเก้า
มันก็เกินไปเหี้ยมันก็ใจร้ายกูเกินไอ้เหี้ยเดี๋ยวผมถ่ายงานไม่ได้
เออเดี๋ยวเก็บอีกรอบนึงไปช่วย
เหี้ยกูรับได้แค่งานสังฆทานนะถ้ากูโกนคิ้วแล้วอะ ไอ้เหี้ยงานลูกค้าเขาคงไม่จ้างกูแล้วล่ะกูคงได้รับได้แค่งานสังฆทานอะที่กูจะรับได้อะถ้าคิ้วกูหายอะ อะไรเรียกจังไอ้สัตว์
เก็บอีกรอบนึงไปช่วยแบนแล้วนะ
ฉลาด
จะไม่ไปเหรอ
มาช่วยแบรนด์ทำอะไร
ขายจุดสิบ
โอ้เหี้ยเขาอ้าง
ไม่พูดงั้น
เดี๋ยวเข้าพอได้คนหนึ่ง
หมดเหรอพี่พี่เกียร์ตรงนั้นอะ
ยังยังยัง
ทาสีฟ้าทั้งตัว
เหลือเต็ม
แหมพอเห็นรอบนั้นเอากูได้แล้วเอากูใหญ่เลยกะเอากูเละเลย ไอ้เหี้ยเดี๋ยวพวกเหี้ยนั่นเขาก็ด่าอีกว่ากูเบี้ยวอีกเออเดี๋ยวหากูเบี้ยวอีกเบี้ยวไอ้เหี้ยบ้าวต้าจัดทาตัวฟ้า ไอ้ไอ้ใครก็ได้มึงพิมพ์ลงทวิตเตอร์ดิบอกว่าไม่ต้องส่งข้อความหาพี่เฉินพี่เฉินไม่อ่านพิมพ์ไปดิ
อย่าพิมพ์นะ
ไอ้ไอ้บังไอ้บังมึงพิมพ์ดิพิมพ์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  พิมพ์พิมพ์ให้กูบอกไปว่าไม่ต้องส่งข้อความหากูกูไม่อ่านไปพิมพ์ลงไป
อย่าพิมพ์
พิมพ์
เฉินไปเร็ว
ไปพิมพ์พิมพ์ลงไปดิบอกว่าไม่ต้องส่งข้อความหากูไอ้เหี้ยไอ้สัส ว่าไงหลาว่าไงน้อง
วันนี้ผมพักไว้วันหนึ่งนะครับพอดี
ได้ครับรับทรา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 บ
แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าผมอ่ะทิ้งจะทิ้งไอ้จะเหม่อไว้ที่แลนด์
อ่าโอเค
จะมาอีกทีหนึ่งตอนไอ้ black market มา
เออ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 ได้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 รู้เรื่อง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 โอเคครับรู้เรื่อง เฮ้ยขอบคุณ subscribe ด้วยครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณ subscribe ด้วยขอบคุณครับขอบคุณเสียตอนมาโคด้วยขอบคุณครับผมขอบคุณครับ อะไรนะ ขนสีฟ้า ขนหรือผมเอาดีไอ้เหี้ยขนหรือผมเอาดีๆเอาดี ไม่ปวดตาวะ ผมเหรอผมสีฟ้าเหรอ เชี่ยได้ป่าวะ โหเหี้ยกูไปกัดสีผมยาวเลยเนี่ย เหี้ยครั้งที่แล้วย้อมสีฟ้าแป๊บเดียวแม่งลอกไปสีทอง เหี้ยสภาพกูเหมือนพวกวัยรุ่นเขมรยังไงก็ไม่รู้ ที่กูกลายเป็นวัยรุ่นสังกะสีเลยนะ ครั้งที่แล้วที่ไปย้อมสีฟ้าพอแป๊บเดียวแม่งผ่านไปอาทิตย์กว่าๆเกือบสองอาทิตย์ผมกูลอกไปเหลือสีทองกูกลายเป็นวัยรุ่นสังกะสีเลย มันหลุดก็ย้อมใหม่มันย้อมบ่อยๆไม่ได้น้องพี่ไปปลูกผมมาไอ้เหี้ย มันย้อมบ่อยผมกูร่วง ไอ้เหี้ยผมกูร่วงเป็นห่าฝนเลย เวลากูไปกัดสีผมเนี่ยผมกูอ่อนแรงไม่เหมือนคนอื่นเขา ตลกตลกตลกนะ ติดตลกนะ เหรอ อ่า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 
มันไปไหนวะเนี่ย ไอเนี่ยพี่เฉิน
ไอ้บิลลี่เดี๋ยวมามันมันขอเบอร์ยาวๆเดี๋ยวมาบอกน้ำมา ขอบคุณเซอร์ตั้มขอบคุณครับขอบคุณเซอร์ตั้มด้วยขอบคุณครับแปดเดือนขอบคุณครับขอบคุณครับ
เมยาวนะ
อะไร
เดี๋ยวมาเมยยาว
กูแทงลูกป้นหมดตัวไอ้สัตว์ เฮียเขาอ้างนะว่าแล้วจะเป็นกาบาแลน โคตรเชี่ยเลย มันก็ตายซะ แหมรีบลาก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 จัดรีบลากของกลัวจัดกลัวโดนปล้นจัด
ไม่ทันหรอกบอกให้
ไอ้เฮียกลัวโดนปล้นจัด
อ่ะปล้นดิอ่ะปล้นดิอ่ะอยากปล้นปล้นเลย
ไม่ปล้นหรอกถ้าพี่อยากได้เองพี่ก็ขอถ้าเองไม่ให้พี่ก็แค่รู้ไว้แค่นั้นเอง
นี่นี่
ไม่ต้องหนี้ไม่ต้องหนี้ไม่ต้องหนี้ไม่ต้องมาทำมันนี่นี่เฮียอะไรไม่ต้อง
นี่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  นี่
พี่ลดน้ำมันเยอะๆดิจะได้โตไวๆไอสัตว์ถ้าลดน้ำมาโตไวใส่ปุ๋ยกูใส่ไปแล้วไอเฮียกูเอาปุ๋ยแปะผมกูแล้วไอสัตว์
สิบจะขึ้นแล้วเนี่ย
เฮียกูคงเอาปุ๋ยอินทรีย์ใส่ได้ไอสัตว์จะได้ขึ้นดกๆ
ไอแวนขึ้นยังอ่ะ
ยังครับพี่ยังครับ
เอ้ยไอเกียร์ขอขอเก็บตังค์ก่อนดิมีเงินสามแสน
พี่เกียร์พี่ขับรถอะจังหวะจังหวะขับพี่เปลี่ยนปะ
ต่อเฮียอะไรอะไรก็ไม่รู้งง
มันขึ้นแล้วนะขึ้นแล้วนะบ้านโอเวอร์
จัดจัดตีแบบมาร์เก็ตกันไว้ด้วยนะ
บ้านเก่า
พี่เฉินพี่เฉินเร็วพี่เฉิน
กูกำลังไปกูอยู่ใกล้
เออเฮ้ยร้านตอนนี้เรางัดฟรีใช่ปะไม่มีคนชนใช่ปะ
ฟรีพี่
เฮ้ยแล้วทำไมไอ้หลงออกวอหลงตายเหรอ
peak time นะเฉพาะ peak time
ตอนนะแวน
ไอ้หลงตายเปล่าไอ้หลงออกวออะ
หลงที่ไอ้เกียร์แทงปะมันลืมเข้าปะเดี๋ยวบอกให้